แก้วที ชนแก้วเหรอ พี่ทีเหลือกี่แก้วนะสี่ปะ เอ้ยไม่ดิสาม ทาโรลออนแบบเหม็น <laughs> เหม็นตัวเอง สามโอเคค่ะ ค่อยๆไป โอเคค่ะเรียกมานะ
ถ้ามองแล้วอยากจะสดก็ระวังที่ตูดแตะหัวแต่ไหล่แตะตูดแต่ละยังมาลูกโดนแน่ไอ้ตูด เข้าไปในผับมีแต่สาวสวยๆ เต้นอยู่ในผับเห็นผู้ชายล้อหล่อ ออกมาจากผับมีแต่หน้ามอมอ เอา เอา เอาเอา หัวไหล่ตูด หัวไหล่ตูด
ยัง
หัวไหล่ตูด หัวไหล่ตูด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 อ้อยอ้อยพี่จับหัวเดียดเดียดตบหัวไม่แต่เนื้อต้องตัว หัว
ขอบคุณที่กดติดตามนะคะ
เจอผู้ชายหน้าหนาชอบมาทำปากหมาแล้วมาทำปากตูดหัวนั่นหัวนี่
พี่นูนสวัสดีค่ะหนูเมาแล้ว
แต่ไม่เอาหัวตูดผู้ชายที่ไม่เคยเห็นหัวประเภท
งูแดนไหม
ชอบมามองที่ตูด
เอางูแดนไหมทุกคน พี่นูนหนูเมาแล้ว ขอบคุณค่ะ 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 เดี๋ยวหนูขอกินให้พี่ทีก่อน ใช่ไหม ขอบคุณค่ะ โอ้โหพี่นูนเกลือมากเลย ขอบคุณค่ะ ขอโทษ ขอบคุณค่ะพี่เอลสวัสดีค่ะพี่นาสวัสดีค่ะ หนูขอเคลียร์ของพี่ทีแป๊บหนึ่งนะพี่ตั้ม พี่นูขอบคุณค่ะ ไม่หนูรีบกินอ่ะเพราะว่ามันเหม็นอ่ะ ไม่เอาเต้นไม่เป็นละ พี่นูนขอบคุณนะ อะไรพี่นิก ของพี่สามชอบ โอเค เดี๋ยวหนูขอกินของพี่ทีก่อนพี่ทีเหลือกี่อะแก้วปะสองแก้วปะ ไม่ส่งอยู่ <laughs> สองโอเค <laughs> ไม่มีใครอนุโลมให้หนูเลยเหรอแปลว่าไม่เป็นไรเต้นให้พี่ดูก็ได้อะไรเงี้ย <laughs> สูง165ค่ะ หนูจะเมาแล้วหนูไม่อยากกิ้งอ่ะหนูไม่อยากกิ้งหน้าอะไรนะ อะไรนะเหลือสองใช่ไหม ขอบคุณที่กดติดตามนะคะ ส่งน้องไม่ได้ให้มันดูไป <laughs> พี่น้องขอบคุณค่ะ อุ้ยได้อยู่นะ แตก2เท่า เอ้ย แตก12พี่ตั้มอนุโลมให้หนูหน่อยไหม สักนิดนึง หนูจะอ้วกแล้วเนี่ย อันนี้ของพี่ทีแก้วสุดท้ายนะคะ พี่นนท์ขอบคุณค่ะ จ้าจ้า แก้วสุดท้ายนะเชล ปลาหมึกวันนี้ค่ะ พี่นิกช่วยด้วย จะอ้วกแล้ว หนูจะอาเจียนแล้ว คนของแพรสวัสดีค่ะ พี่เบื้อง56สวัสดีค่ะ
ปล่อยเธอขยับโยกย้ายมือไปตีคนเขาล่างเธอสะโพกซ้ายใช้ชีวิตที่สุดโคตรไวน้องกูหลุดจัดไม่รู้ยาตอนนี้มาจากโลกไหน ปล่อยเธอขยับโยกย้ายเอามือไปตีคนเขาล่างเธอสะโพกซ้ายใช้ชีวิตที่สุดโคตรไวน้องกูหลุดจัดไม่รู้ยาตัวนี้มาจากโลกไหน ดูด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 เดียวจับเมียมึงดูดเจียวเพื่อนกูอุดดูดอยู่คนเดียวฟังกูเป็นคนเหนือตกเย็นกูแดกน้ำเงี้ยว
มิว ขอบคุณค่ะ
กูไม่เท่เท่าไหร่หรอกแต่เมียมึงบอกกูว่าเฟียวนั่งอยู่กับแก๊งในชนบทที่มันเปลี่ยวลองกับกูได้ถ้าไม่เกี่ยวไม่ต้องเสือก เมียมึงเกินน้ำลงคอดังเอื้อกเห็นในเพลงมึงบ่นเหี้ยมึงไอ้เสี่ยวปล่อยเธอขยับโยกย้ายเอามือไปตีคนเขาล่างเธอสะโพกซ้ายใช้ชีวิตที่สุดโคตรไวน้องกูหลุดจัดไม่รู้ยาตัวนี้มาจากโลกไหน ปล่อยเธอขยับโยกย้ายเอามือไปตีคนเขาล่างเธอสะโพกซ้ายใช้ชีวิตที่สุดโคตรไวน้องกูหลุดจัดไม่รู้ยาตัวนี้มาจากโลกไหน บอกยังเอานะครับผมคนอะไรนะครับแอมมาเลี้ยวทองฮิปฮอปไม่ใช่ป๊อป
พี่ตั้ม ลดให้หนูหน่อยไหม
นี่มันเรื่องแก๊งส่ง
โอเคค่ะพี่นูนขอบคุณนะ
เมาอยู่ ไม่ต้องโทร
หนูยังไม่ได้กินให้พี่เลยไปแล้ว
บอกจะลากเว้นแต่หมากู เอาตัวแรกสักกูไม่เอาตัวขอที่เล็กสักแป๊บหยุดยาสูบน้องกูเมาจัดจะดีออกมาถูกที่น้ำเมามาจากประคัดจะเข้าจมูกกว่าสมุนไพรโอ
ขอบคุณค่ะพี่ปา
คืนนี้แม่งโคตรอยู่โคตรถูกโคตรนุกโคตรสุดกูไม่โทษปกเมมโคตรหลุดเก่งหลุดตูดเมมอยากจูบราคามึงมันอย่างถูกเมมบอกกูเป็นรุ่นดูไบนั่งอยู่บนปล่อยเธอขยับโยกย้ายมือไปทีคนเขาล่างคนสะโพกซ้ายใช้ชีวิตที่สุดโคตรวายน้องกูหลุดจัดไม่รู้ยาตัวนี้มาจากโลกไหน
ของ
ปล่อยเธอสะโพกซ้ายใช้ชีวิตที่สุดโคตรวายน้องกูหลุดจัดไม่รู้ยาตัวนี้มาจากโลกไหน
ฝากดูน้อง โอเคได้ ไม่เมาค่ะแค่มึนหน่อยๆถ้าเมาหนูอ้วกไปแล้วเนี่ย หนูมึนนิดหน่อย ใส่แว่นเก็บ รู้ได้ไง ไม่ได้บอกใครเลยนะเนี่ย เราปลุก ไม่หลุดหรอกไม่ต้องห่วง กินเหล้าอะไรนะ เล่นไปโอเคค่ะเล่นไป เล่นไปเลยเอาตังค์มาให้หนูเยอะๆ ไม่รู้ว่าจะพอห้าแก้วพี่ตั้มหรือเปล่าเพราะมันเหลือน้อยมากเลย มันเหลือแค่เนี้ย ไม่ถึงหรอก หนูน็อกตอนไหนก็ตอนนั้นแหละหนูลง